ผมมาในนามคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีนะครับพุทธิพงษ์นะครับ กระทรวงดิจิทัลนะครับก็ท่าน สุพรแล้วก็ท่านเนวินนะครับเราสามคนเนี่ยเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ละคนก็ปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละหน้าที่นะครับเนื่องจาก ได้ผมนะครับและทั้งสามคนเนี่ยก็ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีนะครับเมื่อเมื่อวานนะครับพอท่านนายก ได้มีการแถลงข่าวแล้วก็ท่านรัฐมนตรีทราบก็ประสานงานมาแล้วก็ให้พวกผมเนี่ยนะครับและโดยเฉพาะก็มี ทีมงานนะครับดร.พัฒมนต์เพ็งส้มแล้วก็พันเอกฤทธิชัยนะครับซึ่ง เป็นดร.ด้วยกันเนี่ยก็นั่งดูแล้วก็เตรียมเอกสารทันทีก็ เกี่ยวกับเรื่องพรบคอมแล้วก็หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามีความเชื่อมโยงกันนะครับตั้งแต่เริ่มต้น ทั้งหมดประมาณสิบกว่าช่วงแต่ละนาทีนะครับเราก็ดูในการที่จะ กล่าวร้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องสถาบันที่มีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับวัคซีน ไม่ว่าเรื่องการล่าช้าก็ดีคุณภาพก็ดีประสิทธิภาพก็ดี และการจำหน่ายให้ประชาชนก็ดีเนี่ย ดูเหมือนกับ มองว่าสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้อง กับการที่จะ นำวัคซีนหรือแก้โควิดเนี่ยนะครับที่ทำเหมือนกับดูประหนึ่งว่า เอาประชาชนเป็นตัวประกันนะครับระหว่างรัฐบาลกับสถาบันซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับเราในทีมงานทั้งหมดที่ทำก็มาดำเนินการแจ้งกล่าวโทษนะครับกับคุณธนาธรนะครับเกี่ยวกับเรื่อง มาตราหนึ่งหนึ่งสองกับพรบคอมมาตราสิบสี่ครับ
ใน สามสิบ นาทีที่คุณธนาธรแถลงครับ ข้อความไหนหรือว่าวรรคตอนไหนที่เรามองว่ามันเข้าข่ายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
เอ่อทั้งหมดเนี่ย นะครับทั้งหมดมีสิบเอ็ดวรรคตอนนะครับ นาทีที่ สามจุด สองศูนย์ เนี่ยนะครับที่โดยเฉพาะถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยต้องต้องดูรวมทั้งหมดนะครับแต่วรรคตอนทั้งหมดนะมีสิบเอ็ดวรรคตอนนะครับตั้งแต่นาทีที่สามถึงนาทีที่ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับคือถ้า คนที่ ฟังแต่ละช่วงแต่ละวรรคไม่ได้ฟังทั้งหมดนะครับก็เชื่อเลยครับว่าสถาบันเกี่ยวข้อง กับวัคซีนนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าในทางตรงข้ามเนี่ย เขาย้ำเสมอนะครับย้ำในช่วงที่การถือหุ้นก็ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามีการโยง นะครับเรื่องทุนต่างๆเนี่ยซึ่งมันไม่ถูกนะครับถ้าถามว่าในแต่ละช่วงเนี่ยในรายละเอียดเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการ เตรียมให้พนักงานสอบสวนดูแล้วนะครับมีการ ถอดนะครับเรื่องช่วงเวลาในการพูดนะครับในแต่ละประเด็นให้ชัดเจนขึ้นนะครับซึ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องว่าไม่ตรงกับความจริงเนี่ยนะครับเราก็มีข้อเปรียบเทียบซึ่งเมื่อวานเราก็ทราบดูว่าส่วนราชการต่างๆเนี่ยก็ชี้แจงในประเด็นที่คุณธนาธรเนี่ยนะครับ พูดแล้วนะครับเราก็เอามาเชื่อมโยงกันว่าสิ่งที่คุณธนาธรพูดนั้นมันไม่เป็นความจริงนะครับมีการบิดเบือนนะครับทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับ เชื่อนะครับแล้วก็ทุกคนก็โทรมาถามผมแหละว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้สถาบันไปเกี่ยวข้องด้วยเหรอเราก็ต้องตอบนะครับว่าสถาบันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อวัคซีนนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า ยังไปดูถูกนะครับว่า ประสิทธิภาพจะได้ไหมนะครับแล้วก็จะทั่วถึงไหมซึ่งมันเป็นเรื่องที่การบริหารจัดการและโดยเฉพาะนะครับ ดูถูกอย่างมากก็คือ รัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพนะครับในการบริหาร นะครับซึ่งเชื่อมโยงกันนะครับ
ในอนาคตจะมีการดำเนินคดีกับกลุ่มคนอื่นๆในคณะในคณะก้าวหน้าด้วยไหมครับเพราะว่า
ทั้งหมดครับ ทั้งหมดครับถ้าคนไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับทางทีมทนายที่ทำด้วยเนี่ยตอนนี้ก็คง ทำเป็นเรื่องเป็นราวนะครับที่สำคัญก็คือว่าเราก็คง ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับก็อย่างสมมุติว่าวันนี้ ทางทีมงานมากล่าวโทษเนี่ยก็ต้องดูว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเร่งรัดเนี่ย ให้สอบให้เสร็จเนี่ยภายในเมื่อไหร่นะครับจะไม่มีประเภทแบบ ร้องทุกข์แล้วก็ทิ้งไปไม่เอาแล้วนะครับก็คือเราก็มีคณะทำงานติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อรายงานท่านนายกรัฐมนตรีกับ ท่านรัฐมนตรีนะครับไอ้ดิจิตอลนะครับ
ที่บอกว่าอาจจะมีคนอื่นๆร่วมด้วยเนี่ยมันมันพอบอกได้ไหมครับว่าว่าเป็นแกนนำในคณะก้าวหน้าเองหรือว่าเป็นกลุ่ม
ทุกคนครับทุกคนครับที่ผ่านๆมาที่โยงสถาบันกับวัคซีนนะครับตอนนี้คือ พยายามเอาสองเรื่องเนี่ย นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องโดยทำให้ประชาชนบางส่วนเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจนะครับว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเขาจะได้รับวัคซีนไหมนะครับวัคซีนเนี่ยมีคุณภาพไหมมันเริ่มความสงสัยคือบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับทำให้ประชาชนไม่ได้เชื่อถือนะครับและทำให้สถาบันเนี่ยดูถูก เกลียดชังจากประชาชนทั้งที่ประชาชนบางท่านเนี่ยฟังแค่ผ่านๆเท่านั้นเองนะครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าทางสถาบันท่านก็ไม่มีโอกาสที่มาชี้แจงทางพวกผมเนี่ยครับก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมาบอกกับประชาชนว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นไม่เป็นความจริง นะครับ
อย่างอย่างคุณพิธาเองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเขามองว่าการตั้งคำถามถึงการใช้งบประมาณกับวัคซีนก็เป็นสิ่งที่น่าจะทำได้แต่
เออการตั้ง
การฟ้อง
เดี๋ยวก็ต้องแยกนะครับต่างการตั้งคำถามเนี่ยนะครับกับการชี้นำคำถามมันต่างกัน และการตั้งคำถามเนี่ยนะครับ มันจำเป็นต้องคำถามที่มันน่าสงสัย แต่ไม่ใช่คำถามที่ชี้นำ ที่ทำให้เวลาถามแล้วเชื่อว่าผิด ต้องแยกนะครับ คือเทคนิคในการใช้แบบนี้ผมว่า อย่าไปใช้เลยนะครับ มันต้องมันต้องลึกกว่านี้ถ้าจะใช้ฝีมือกันจริงๆอ่ะแต่คำถามแบบนี้มันไม่ใช่คำถาม นะครับ มันเป็นการชี้นำคำถามเพื่อให้คนอื่นฟังแล้วเนี่ยนะครับทำให้บุคคลอื่นเนี่ยเชื่อว่า ผิด นะครับ
ก็เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะว่า ผมเองก็ผิดหวังนะฮะกับสิ่งที่คุณธนาธรได้ได้กระทำข้อที่หนึ่งเห็นชัดเจนว่าพยายามบิดเบือนในคำพูดนะครับ อย่าง ท่านทนายทศพลท่านผู้ช่วยทศพลได้พูดไว้นะครับ ว่ามันเป็นการชี้นำ การพูดทำให้ประชาชนสำคัญผิดเข้าใจผิดในเนื้อหาสาระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ผิดหวังก็คำก็จะเข้าไปก้าวล่วงแต่ต้องสถาบันเข้าไปเกี่ยวข้องสถาบัน ซึ่งเป็นความรู้สึกที่พี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศรับไม่ได้นะครับ เพราะพวกเราเนี่ยต้องการที่จะจงรักภักดีและปกป้องสถาบัน ข้อที่สองสิ่งที่พยายามบิดเบือนก็คือว่าในเนื้อหาข่าวสารเรื่องของวัคซีนนั้นนะครับ มันเสมือนทำให้พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกว่ารัฐบาลเองเนี่ยกำลังดำเนินการหรือว่าท่านนายกเองกำลังดำเนินการในการที่จะจัดหาวัคซีนมาเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชน แต่คุณธนาธรเองกำลังบิดเบือนให้พี่น้องประชาชนมีความวิตกกังวลนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่านะครับทำไมรัฐบาลจะดูแลความปลอดภัยชีวิตของพี่น้องประชาชน และคุณธนาธรถึงมาเล่นตีกิจการเมือง ข้อที่สามก็คือว่าเห็นชัดเจนว่าท่านนายกรัฐมนตรีรัฐบาลนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็พยายามทำนะครับที่จะรักษาชีวิตหาวัคซีนที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องประชาชนไทยโดยมีมาตรฐานสากลและมีการรับรองจากต่างประเทศว่ามีคุณภาพ แต่คุณธนาธรก็พยายามบิดเบือนให้พี่น้องนะครับได้มีความรู้สึกว่ารัฐบาลทำไม่ดีไม่งามดังสิ่งต่างๆเหล่านี้การกล่าวหาท่านนายกการบิดเบือนและการจะก้าวถึงสถาบันมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ดังนั้นนะครับผมคงจะปล่อยให้คุณธนาธร ใช้วิธีการอย่างนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วครับ
พี่แรมโบ้ครับท่านนายกได้ย้ำอะไรไหมฮะก่อนที่จะเดินทางมาแจ้งความวันนี้
ท่านก็พูดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับว่าต่อตามที่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไปว่าต่อไปเนี่ยใครที่บิดเบือน ในข้อมูลเนื้อหาสาระอันเป็นเท็จ และเอาข่าวที่ไม่เป็นจริงมาพูด และพยายาม พูดถึงเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีการกล่าวหาในเนื้อสาระที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยนะครับแล้วดูหมิ่นเหยียดหยามกันเนี่ยหรือว่าดูหมิ่นดูแคลนกันเนี่ยท่านนายกเองก็คงจะไม่ปล่อยไว้ก็ต้องดำเนินตามกฎหมายแล้วก็ให้ฝ่ายกฎหมายโดยเฉพาะวันนี้นะครับแล้วก็คุณทศพลและกระทรวงดีอีผู้ช่วย เนวินก็ได้มาดำเนินการตามตามที่ที่ทราบข่าวนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปห้องแถลงข่าว
เชิญครับ
ทางดีอีครับทางดีอีทำยังไงครับตอนนี้เพราะว่าคลิปนั้นมันยังอยู่ในสารระบบอยู่ใช่ไหมครับ
หลายสื่อ
ต้องรอคำสั่ง
รอพร้อมกันตรงที่ห้องแถลงข่าว
จะไปแถลงข่าวทีเดียวดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องแถลงดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้พี่โทรโทรซองหรือว่าไง
ใช่ใช่โทรซองแล้วก็เวลา
เชิญเชิญเชิญ
เชิญเชิญเชิญที่ห้องดีกว่า
เชิญเชิญหนังสือ
สามสามคนครับ
ขอที่เกิดนะครับ เสือลงก่อนนะครับ
ข้างหลังด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอผม
ข้างหน้าเสร็จแล้วข้างของข้างหลังด้วยนะครับ